ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะค่ะก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่หนูเนาะค่ะหรือว่าปู่หนูฝันแม่นก็มาตามแนวทางตามโค้งสุดท้ายของปู่นะคะว่ามื้อนี้นะคะ ปู่เพิ่นจะเอาตัวใดตัวเด็ดตัวใดให้หรือว่าฝันแล้วยังเนาะค่ะเนาะ กะ ลองเข้าไปรับชมรับฟังเบิ่งนะคะเนาะว่ามื้อนี้นะคะ ปู่หนูเพิ่นจะ เอาตัวใดให้ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายนะคะก่อนหวยจะออกวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะเนาะค่ะก็เข้าไปรับฟังแนวทางจากปู่หนูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะปู่จ๋านมัสการค่ะ
อืม อัน
อืม มาใกล้โค้งสุดท้ายเอาไว้ใกล้ๆก่อนสิบ่ได้ยินเสียงปู่
<laughs>
<laughs> ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วมาหาตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องตัวปู่ ไปจังไหนน้อค่ะงวดนี้
ฝันว่าเขาพาพาไปเอา เหล็กเนี่ย
บ่ห่วยคือมาฝันดีแท้
ไปเอาโคน ไปเอา น้ำ หลวงพ่ออหย่างวะ พระเจ้าพาไป
อืม
ไกลๆ
อืม
ไปแล้ว ข้าเจ้าก็หลายหลายคนเนาะ
อืม
เจ้าไปเอาดิ
อืม เขาจะพาไปเอาใช้กับปู่
เจ้าพาไปเอาอยู่ผู้ เจ้าไปเอา ไปออกหลายหลายเจ้าไป อ้าคนคือหลายแต่ว่า
ไปนั่งเอาบ่หรือว่า
ข้าเจ้าไปพระพระจุดไปหาครูบาอยู่เทิงภู
ค่ะ
ครูบาอยู่เทิงภู เจ้าไป เป็นธรรม เป็นธรรมนี่ เป็นเป็นธรรมเป็นวัดนะ
ค่ะ
ข้าเจ้า วันนั้น ออกกันหลายเนาะ ไปข้าเจ้าเรียกว่าอัน เขียนให้อันเบิ่งอัน ยกขึ้นสูงๆให้เบิ่งแน่อันหลวงพ่อแต่ข้าเจ้าว่า
ค่ะ
คนไม่ออกข้าเจ้าบอกหลวงพ่ออย่างเนาะ
อืม
แต่เขียนใส่ป้ายคือจังอัน อันคือจังอัน นั่นเนาะ เจ้า เขียนยกขึ้นแล้วก็ตั้งไว้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
ให้คนเบิ่ง ตั้งไว้คนเบิ่ง
ค่ะ
คนก็เขาเจ้าซุ่มพวกกัน แอดก็เขาเจ้าก็ถ่ายเอาเนาะ
อืม
จักหลาย แล้วก็ถ่ายเอา ถ่ายเอา ก็จะตั้งไว้เขียนตัวบักใหญ่เด้
อืม
เขียนเลขตัวบักใหญ่
อืม
อืม
อืมแดงเกี้ยครึ่งแล้วบ่ก็ไปข้างในเลยเด้ออ้าย
เขาเจ้าก็เขียนหลวงพ่อเพิ่นก็ตั้งไว้ให้คนเบิ่งเนาะเบิ่งเอาซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
คนหลาย
อืม
ซุ่มเขาเจ้า <laughs> เจ้าก็ถ่ายเอา
อืม
อันนี้ เลขกัน หก เก้าสาม
อืม
โอ้หกสามเก้า
หกสามเก้า
เออ ตัวเลขคู่เดียว
ค่ะ
เจ้าเขียนเพิ่นเขียนอันตั้งใส่ไว้คนพวกแอดก็ถ่ายเอาเนาะก็เจ้าก็หลายคนหลาย คนเป็น
อืม
โอ้ยมันเป็นร้อยๆพุ่นล่ะคน
ค่ะ
ไป
อืม
ถึงผู้จักมันผู้อิหยัง
อืม
มันเป็นถ้ำไงเป็นวัดดอก
ค่ะ
คนก็ไปหลายพวกแอดก็หลาย
อืม จุ๊บแอดยังนำในความฝันยังนำไปท้ายถ้ำอยู่บ่ปู่
เออ ยังนำไปถ่ายถ้ำอยู่
<laughs> โอ้ย
ถ่ายถ้ำก็เจ้า จักมัน ว้าโธ่
อืม
แสดงว่าเขาเจ้าดังคักอยู่ที่นี่ว่าซั่น
อืม ขนาดขนาดในฝันนี่ยังนำไปถ่ายถ้ำนี่บ่ธรรมดาเด้แอดมินก็ได้เนาะปู่เนาะ
อืม เออยังนำไปถ่ายถ้ำอยู่เออ
วันนี้โตปู่มัก มีมักคักกับแม่นตัวนี้บ่ค่ะเฮ้ยมันมีตัวอื่นนำบ่
ฮะ ไม่ เพิ่นให้ซ้ำนี่เนาะเพิ่นเขียนให้ที่ให้ตั้งไว้ให้เป็นนี่น้อยคนเบิ่งเขาถ่ายเอาเนาะ
บ่ อืม
มันก็เขียนตัวบักใหญ่เนาะ บ่แม่นเขียนตัวน้อยเดะ
ค่ะ
เขียนตัวบักใหญ่เพิ่นก็ คนก็ถ่ายเอาแล้วก็ซุ่มเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ลังลงมา
อืม
ซุ่มไปเอาก็ได้
อืม
พระก็พ่อพระเด้
บ่
ฮะ ไป โอ้หลายมาขวัญอยู่พี่ตัวนี่ตัว
อืม
จักมันผู้ใดเขาเจ้ามาชวนไปก็เลยไปนำเขาเจ้า
อืม
ขึ้นรถไปนำเขาเจ้า เจ้ามาเอิ้นเอา ไปไปเพิ่งไปผู้ไปทำเขาเจ้าว่าดังขนาดนี้ว่าซั่นไปเอาเรียกนำเขาเจ้าว่าซั่น
อืม อืม
เขาเจ้าแล้วรถมาแซว
อืม
ไปนำเขาเจ้า ไปผู้ทำบางอย่าง เป็นตะอยู่อยู่เราทำก็ได้
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ซ้ำนั่นเนาะเพิ่นก็ตั้งไว้ตัวเดียวคู่เดียวนึงเนาะ
อืมหกสามเก้าบ่
เพิ่นก็ให้หก สามเก้า
หกสามเก้าเนาะปู่เนาะ ค่ะแต่ตามลัทธิของปู่แล้วถ้าฝันแบบนี้ มั่นใจบ่ปู่ถ้าฝันน่ะ
โอ้ย มั่นใจเขาเจ้าก็ว่ามันเขาเจ้าแม่นเขาเจ้าถือมาหลายงวดแล้วเขาเจ้าว่าเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็เลยอันนี้ มา มาว่าเตียน โทรหาหมูอยู่
บ่
<laughs>
บ่ได้มาแล้วสิดันเล่นบ่
อืม
หมูไปจัดการเลยแม่นบ่
<laughs>
หาบัดนี้ทางช่องก็สิบ่ได้ขายเขาทั้งเราปลอมใส่รถบ่เหรอ
อืม
มางามอยู่เลยเนาะปู่เนาะ
งามอยู่ดิเด็กเด็กงามอยู่
หกสามเก้าแล้วติปู่
นะ มันคือใกล้เคียงกับเลขจานคนแท้
อืม
สามแปด ของจานคนสามแปดมันอยู่บ่ขึ้นสามเก้านี่บ่
ก็บ่แน่ปู่ตอนนี้ซื้อบ่ได้แล้วได้ตัวนี้
ก็เลยว่า บ่ได้
อ่าซื้อบ่ได้แล้ว เขาย่านพร้อมได้ขึ้นพร้อมได้ปู่ ถ้าสิขึ้นบ่ได้ก็สิแม่นลอตเตอรี่นี่แหละซื้อแล้วซื้อเลย
<laughs> ตีมันขึ้นบ่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ <laughs> แต่แนวอื่นคือสิแตะบ่ได้แล้วล่ะสามตัวนี่
แต่เก่ามันก็ ว่ามัน สิได้รถแล้วล่ะคิดว่า
โอ้สาธุ
แต่เก่าว่า
ตัวเดียวเข่งๆสิเนาะ
อืม ถือก็ถือเนาะ
ค่ะแม่นปู่
บ่ถือก็แล้วไปเนาะ
ประหยัดงบประมาณเนาะ
มันเอา
แม่นครับปู
<laughs>
ครับ ตัวเดียวเข่าคือเข่ารุด
เขาคือเขาหลุดคือหลุด
ครับผม
ลงทุนบ่หลายบ่เสียใจเด้เนาะ
เขาลงทุนมันก็บ่หลายนะ
ค่ะ
เขาเจ้าให้เฮามาจังซี่เฮาก็ว่าส่ำนี้เนาะเฮาสิว่าเฮาสิว่าหลายไปกว่านี้ก็ไปบ่ได้
ค่ะปู่ แม่นอยู่ปู่แม่นอยู่ค่ะอาสิโศกก็โศกแล้วเนาะปู่เนาะ
อืมโชคก็โชค
ค่ะ โอ้ผู้สัมผัสเก่งก็ว่าถามปู่ซอยแน่เนาะ <laughs> มื้อนี้มาทางทีมงานบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้อง
<laughs>
ครับผม
<laughs> เออ มาพ้อเพิ่นอยู่วัดนี่พอดี แต่แอดก็สิขอบคุณปู่เพิ่นตัวบ่รู้สิถามอิหยังปู่อีกแล้ว มั่นใจแล้วนะปู่เนาะตัวนี้ว่ามันถ้าถ้า
ว่าสิซื้อ เลขล่างว่าสิซื้อสองหกนี่
สองหกบ่ปู่ อืมเลขล่างเนาะ
อืม ล่าง
หมูเขียนไว้ไปลูก
สองหก
เขียนเขียนให้หน่อยสำเนียงเขียนให้หน่อย
สามตัวนี่คือ หกสามเก้าเลยนะปูเนาะ
หกสามเก้าอืม
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามาสะกิดลงมามันลงมาฮอดแล้วฟังอันตีนภูนะมาขี่รถลงฮอดตีนภูอันมี ซุมหนึ่งยืนอยู่ทางข้างนะเขาเลยว่าอัน ฮ้องใส่อันจะลืมสองหกเด้อว่าซั่นเขาเจ้าว่าเนาะ
โอ้
อืม
อัน
ครับ
มันลงมาตีนภูแล้วนะ
ค่ะ
ครับปู
เลยว่ามันสิเป็นเลขล่างบ่ว่าซั่นมันลงมาทางใต้แล้วนะ
ครับ
แต่คิดใจอยู่แต่ว่ายังข้องใจอยู่ในอยู่
อืม
แต่ว่าก็สิซื้ออยู่
ครับผม
ซื้อไว้ฟังเนาะปู่เนาะ
ซื้อไว้ฟัง
สองหกเนาะปู่
อืม ว่าซุ่มอันมายืนจับลาบอยู่นี่คือฮ้องใส่เฮาจังซั่นว่าซั่น
อืม
มาลงมันมันลงมาไกลแล้วลงฮอดตีนภูแล้วนะ
อืม ค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆนะคะเด้อแบ่งปันแนวทางฝากพี่น้องเนาะปู่เนาะโปรดภายอ่าสาธุสาธุค่ะปู่ค่ะ
อืม อะไรมันเป็นแบบ ช่วงนี้บ่ค่อยแม่นปานใดว่ะ
จ้ะเอางวดนี้แล้วมันสิแม่นปู่
ฝันก็ได้ อืม
ค่ะพี่น้องคะหลังจากได้รับฟังแนวทางจากปู่หนูแล้วเนาะค่ะเนาะที่ปู่หนูเพิ่นฝันนะคะ กะ ลองให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลขก็บ่หลายโตนะคะ ที่ปู่เพิ่นบอกมาบนหกสามเก้านะคะ ส่วนล่างแค่สองหกค่ะ เลขแค่หางเดียวเองค่ะ พี่น้องคะบนล่างเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะ นี่ค่ะก็เป็นแนวทางของปู่หนูเนาะค่ะเนาะบนหกสามเก้าล่างสองหกเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายและท้ายสุดเนาะค่ะเนาะก่อนหวยจะออกเนาะค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ มักกะจัดนะคะขัดกับพานนะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ